มื้อนี้อิหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ข่อยต่อเล็บข่อยต่อเล็บแล้วก็หลุดพร้อมเลยค่ะ หลุด แล้วพรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อว่าเล็บของค่อยต่อ จะอ่าไปทำงานแล้วจะหลุดหรือเปล่าต่อได้แค่สามนิ้วนะคะ เหลืออีกสองนิ้ว ลูกสาวบอกว่าทำไมไม่ต่อให้มันเสร็จ บ่แม่นหยังเลยค่ะ ย้านมันหลุดก็เลยบ่ต่อ เพราะว่ามันจะอ่ามันจะใส่ถุงมือไม่ได้ระหว่างที่เราทำงาน เฮาก็เลยตัดสินใจว่าที่แรก ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะต่อหรือบ่ต่อ เหลืออีกแค่เท่านี้ต่อต่อให้มันเสร็จไปโลดจังซั่นน่ะเอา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  พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่อย ตัดไว้เรียบร้อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจแม่สมศรีนะคะพี่น้องค่ะนี่ ใส่โปรดค่ะพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ ทำไมกาวมันแบบ เราเป็นการต่อเล็บที่เราทำกันเอง โอ้ย เราทำกันเองง่ายๆสไตล์เรา ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเอ้า ติดอันนี้เฮาดีดีเด้ติดหนังเฮานี่ แต่ว่าเล็บนี่บ่ติดเด้ติดหนังเฮานี่ไว้พี่น้องเอ้ย สวัสดีนะคะเดี๋ยวนะคะขออนุญาต อันนี้ใส่ไปหรือยัง อันนี้ได้บ่ อันนี้มันเล็บไหนเนี่ยมันจะยาวเกินไปไหม มันยาวเกินไปบ่ใส่เด้ อันนี้ทางไหนบุญ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะ ยาวเกินไปหรือเปล่าสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้อยู่อันนี้ ทึ่ง ไลฟ์พร้อมทำอันนี้ด้วยแล้วก็แบบว่าเช็คหลังบ้านด้วยเอาลงไปพี่น้องเอ้ย ชีวิตเอาลงไป พุ่นเด้พี่น้องเอ๋ย ค่อยต่อเล็บนะคะ จะหลุดหรือเปล่าเนาะทำไมอันนี้มันเป็นยาวๆนะคะ อย่าหลุดเด้อ นี่พี่น้อง เด้เล็บข่อย มันยาวกว่านี้นะแต่ว่าค่อยตัดให้มันสั้นลง พุ่นเด้พุ่นเด้เบิ่งทางนี้บ่ได้ต่อ ทำแค่มือเดียวเพราะว่าเราถนัดมือนี้ใช่ไหม อันนี้คือเล็บอันนี้คือเล็บที่ยังไม่ อ่ายังไม่เคินว่ายังยังไม่ตัดมันจะยาวมาก แต่ว่า มันยาวเกินไปมันจะทิ่มตาตัวเองนี่แหละ ก็เลยไม่ ก็เลยตัดออก เอากรรไกรมาตัดตัดทำไมเล็บข่อยคือเป็นจังซี่เล็บข่อยคือเป็นงอๆสิพี่น้องบ่เข้าใจกัน เคยได้ยิน ถ้าใครทำแบบนี้พี่น้องขา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัว แต่ไม่รู้ว่า อ่า จริงไหม เคยมีคนทำนายค่อยว่า ถ้าทำแบบนี้แล้ว นิ้วนิ้วก้อยเรามันไม่ชิดกับนิ้วนางแบบเนี้ย เขาบอกว่าคนแบบเนี้ยจะ ห่างจากครอบครัวห่างบ้านห่างเมืองมาหากิน แต่ว่าจะดี ตอนที่แรกค่อยก็ไม่เชื่อหรอกพี่น้อง ค่อยก็ไม่เชื่อ ทางเนี่ยมันติดอยู่ มันเป็นทางนี้อันเดียว ที่มันบ่ติด มันจะเป็นจั่งซี้เองเลยค่ะ พี่น้องคะมันบ่เข้ามาหาคันเฮาเข้าเหมือน เหมือนแบบว่า เหมือนเฮาไปบังคับ ไปบังคับนิ้วเฮาให้มันเข้ามาหากัน เนี่ย มันจะเป็นจั่งซี้ พี่น้อง ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน หืม เล็บข่อย เล็บข่อยบ่งามหมดเลยเพราะว่าทำงานในครัวนู่นนี่นั่น สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีรอบดึกนะคะ มาทักทายกันได้พี่น้องค่ะ นู่นนี่นั่น ใครยังไม่หลับไม่นอนมาทักทายเป็นกำลังใจนะคะ แม่สมศรีอาจจะไปเยี่ยมเยือนเพื่อนๆพี่ๆช้าหน่อย แต่ก็ไปชัวร์นะคะ พี่น้องค่ะ อ่าขอบคุณทุกๆกำลังใจ ไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีแล้วมาทิ้งคอมเมนต์ไว้หลังบ้านนะคะ Thank you for your support. Thanks a lot. Thank you everyone for your visit, for your uh, for your support. Thank